เอาบรรยากาศหน้าโรงพยาบาลศูนย์จังหวัด อุดรธานีมาฝากนะคะ รถบัส วิ่งรอบเดียวผ่านหน้าโรงพยาบาล ตอนนี้เที่ยงนะคะ รอบเดียวตอนกลางวัน ทั้งวันรอบเดียวก็คือ4 โมงเช้าเขาก็จะมาจอดแถวนี้ แล้วก็เที่ยงก็ มาจอดรับคน เพราะว่าคนไม่นิยมขึ้นนะคะ คนใช้รถส่วนตัวกันเยอะนะคะ มือละรอบกัน <laughs> หน่อยดอก นอกนั้นก็มีสามล้อแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็สะดวก ในการใช้นะคะ แต่วินมอเตอร์ไซค์ก็จะอีกราคาหนึ่งแต่รถบัสก็10 บาทนะคะ อีกมุมหนึ่งของโรงพยาบาล นอนเป็ด เป็ดไม่ได้อยู่ในน้ำแล้ว เป็ดอยู่บนบก เป็ดเหลืองนะ แต่ก่อนนะคนนิยมมาใช้พื้นที่ตรงนี้ คือมันเป็นสวนสาธารณะ <laughs> ศูนย์รวมคนที่อยากได้บรรยากาศดีๆใจกลางเมืองนะ แต่เดี๋ยวนี้ที่ไปมันเยอะมากนะคะ น้องประจักษ์ ขนมไข่หงส์ ต้องเอากระดาษทิชชู่นะคะ จับเพราะว่าไอ้การล้างมือแล้วก็แบบว่าเราเดินฝ่านั่นนี่มานะ มันก็แบบว่ารู้สึกว่ามือจะแบบไม่ค่อยสะอาด ที่เจลล้างมือก็พกติดตลอดนั่นแหละแต่ว่ายังไงล่ะจับเจลแล้วมาจับอาหารก็ไม่ค่อยถนัดอยู่ดี <laughs> แล้วกระดาษสะอาดไหม <laughs> อันนี้เหมือนแบบ รสชาติดั้งเดิมเนี่ยค่ะ ดีนะยังมีรสชาติดั้งเดิมให้ได้กินอยู่ นึกว่าจะไม่ได้กินซะแล้ว ซื้อที่หน้าโรงพยาบาลนะ ทิวทัศน์ หน้าโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ยืนกิน ห้องน้ำในโรงพยาบาลนะคะ ต้อง เล่าให้ฟังว่า เผื่อใครจะมาเนาะ โรงพยาบาลเนี่ย โรงพยาบาลศูนย์เนี่ย ในห้องน้ำไม่มีกระดาษนะคะ แล้วก็ ไม่มีสบู่นะคะ ปาพกสบู่ ล้างมือมาด้วย ก็คือได้ใช้ สบู่ล้างมือส่วนตัว แล้วก็กระดาษส่วนตัวนะคะ ถ้าสมมติว่าใครจะใช้ห้องน้ำ ก็คือห้องน้ำมีแค่น้ำ กับส้วมนะคะ เมื่อกี้รู้สึกจะเป็นไส้หวานนะคะ แต่เพื่อความแน่ใจชิมก้อนนี้ที่ดู แตกต่าง กันไปนะคะ เป็น น้ำตาลเคลือบ เห็นพริกไทยแล้ว อันนี้ไส้เค็ม มีคนชอบไส้เค็มใช่ไหมคะ เป้เอ็มเอ็มว่า ชอบกินไส้เค็ม กรอบ รู้แล้ว ที่ซื้ออยู่หน้าโรงพยาบาล ดั้งเดิมต้นตำรับนะคะ รสชาติ มาตรฐาน ถ้าบ่ได้มาโรงพยาบาลก็คือสิไปถ่ายรูปอยู่แถวนี้เนาะ <laughs> นะคะ บ่ได้มาเลยแหละ ถ้าบ่มีธุระ หมอพักเที่ยงนะคะ ตรงที่ปาจะไปเช็คเนี่ย ตรวจเอ็กซเรย์ปอด แซ่บ ซื้อที่ต่างประเทศก็มีนะคะ อาจจะส่งไปจากไทยนี่แหละ แต่ว่ารสชาติก็ไม่เหมือนนะคะ แต่ว่าก็ถือว่า ใช้ได้ คนอาจจะเป็นคนเวียดนามนะคะทำ ซื้อ 20 บาทได้4ก้อน ก้อนละ5 บาทนะคะ เขาทำผสมให้เลย4ก้อนในถุง คนที่อยู่เมืองไทยอาจจะแบบว่า ไม่ได้ชอบอยากกินนะคะเนาะ แต่ว่าเราอยู่ไกลบ้านเนาะ เวลามาเมืองไทยก็อยากกินแบบ อะไรที่เป็นแบบรสชาติที่แบบเราเคยกิน ฟ้าครึ้มค่ะ ฝนตก 2-3 วัน ก็ไม่ได้รดน้ำผัก แล้วก็ไปไหนก็ต้องระวัง ฝนนะคะ เดี๋ยวปาไปหา กินกาแฟ เรามาเรียกอเมริกาโน่ว่ากาแฟดำดีกว่านะคะ อย่างป้าเนี่ยกินกาแฟดำร้อนเนาะ ก็ถ้าไปสั่งอเมริกาโน่นี่ มันค่อนข้างจะแบบว่า <laughs> เขาก็จะถามเนาะว่าเอาหวาน หวานไหมเนาะ เราก็บางทีเราก็ บอกว่าไม่ใส่น้ำตาลเลยเนาะ เพราะว่าก็คงจะมีบางคนที่แบบ ไม่รู้สิ ที่แบบว่า complain ว่าทำไมไม่หวานใช่ไหม แต่คือถ้าเขาสั่ง อเมริกาโน่ แป๊บนึงนะคะ จะพูดว่า ถ้าเขาคนที่สั่งเนี่ยค่ะสั่งอเมริกาโน่เนี่ยก็คือ อเมริกาโน่คืออะไรเนี่ยพนักงานเนี่ยก็ น่าจะทำแบบนั้นขึ้นมาเลยน่าจะทำแบบนั้นให้ลูกค้าเลยอเมริกาโน่สูตรอเมริกาโน่เป็นยังไงก็คือทำให้เลยถ้าลูกค้า complain เนี่ยว่าไม่หวานเนี่ยคือมันไม่ใช่ความผิดของพนักงานนะคะ นั่นแหละแต่เราก็แบบว่ามันยังไงล่ะก็ ไม่ได้ท้วงติงเขาจริงๆนะ ไม่ได้ท้วงติงเขาว่าอเมริกาโน่มันไม่ได้ใส่อยู่แล้วก็ไม่ได้พูดนะคะก็คือเขาอยู่ ทำงานร้านกาแฟเนี่ย ก็ น่า เขาก็เดี๋ยวเขาคงรู้ในสักวันหนึ่ง เราไม่พูดนะ เราไม่พูดก็มันก็ ที่ข่าวที่เมืองไทยเนาะนานๆปาก็เห็นมาทีหนึ่ง อเมริกาโน่กับน้ำตาลหวานไหมไม่หวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละปาก็สั่งเป็นกาแฟดำร้อนนะคะ ก็ไม่ได้เรียกว่า อเมริกาโน่เพื่อ <laughs> ตัดปัญหาเลยกาแฟดำร้อนแค่นั้นนะคะ นั่นแหละ ก็จะได้แบบถูกใจนะคะเนาะ นั่นแหละ อันนี้เป็นอเมซอนแก้วละ35 บาทนะคะ ขวดที่ปาเอามาจากโรงแรมตอนกักตัวนะเขาได้ ให้น้ำส้มคั้นแล้วก็พวกแบบนมนะคะ น้ำผลไม้ใส่อันนี้มาให้ เสิร์ฟที่โรงแรมตอนกักตัวนะแล้วทีนี้พอปา ดื่มเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ <laughs> พกมาที่บ้านด้วยแล้วก็ได้ใส่สบู่มาวันนี้เพื่อที่จะมาโรงพยาบาล พกมาด้วยกันไว้ ก็ได้ใช้จริงๆ ข้าวหลามข้าวหลามที่คิดถึง มีสองสี ผู้ใดคิดฮอดข้าวหลามแน่ไผมักข้าวหลามแน่ข้าวหลามเกียไผ่แบบของแท้เลยค่ะ ซื้อขนมไข่หงส์หรือแต่ก่อนเขาเรียกไข่เหี้ยเนาะ มันก็มีไส้เค็มแล้วก็ไส้หวาน แล้วอันนี้ก็เป็นแบบว่า ต้นตำรับ เดี๋ยวต้องชิมดูก่อน
เข้าไปนั่งรอเลยค่ะ
ค่ะ ดอกจานร่วงเยอะแล้วพูนค่ะไปยางมา จากจุดนั้นตึกสีขาว เดินรอบ หนองประจักษ์มา แต่สิบยางรอบนะคะ ดอกจานร่วง เอ้าค่ะ ไม่มีแดด ฟ้าเป็นแบบนี้เลย แต่อบอ้าว ชมรมกีฬา เรือพายมันกระเป๋าไปค่ะ นักแนวกินค่ะ <laughs> ถ้าตอนเย็นและตอนเช้า คนก็จะเยอะ ตอนนี้มีเดินตามๆกัน3คน ตรงนู้นเป็นสะพานข้ามเข้าไปในเกาะกลางหนองประจักษ์นะคะ โซนนั้นก็จะเป็นแบบอาหารเยอะแยะเลย ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำปั่นที่อยากกินนะ น้ำละมุดปั่นค่ะ <laughs> น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสนี่ไม่เท่าไหร่ อยากกินน้ำปั่นแต่ก็น้ำตาลเยอะเนาะ ชาไทยก็เหมือนกันแหละ คือแบบอะไรหวานๆชื่นใจเนี่ย พิพิธภัณฑ์ กลางเมือง ตอนกลางคืนรู้สึกว่าจะไฟสวยนะ ตรงนี้แต่ไม่ได้มานานละไปค่ะ ไปต่อ เป็ดเป็นอะไรไม่ลงน้ำ ขึ้นบกหมดเลย ดูสิ ฟ้าก็เป็นใจในการเดินรอบหนองประจักษ์วันนี้ ปะย่างได้ครึ่งหนองค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปทางนู้นสักนิด ลมเย็นเลย ที่พูดกับปัญญางมา นี่ ตรงนี้เลยเดินมาจากตึกสีขาวตรงนู้นเลย แล้วไปมองดูข้างหลัง เป็นร้านชื่อสตาร์ดักเข้าสตาร์ดักนะคะ เห็นน้ำมะพร้าวแล้วค่ะ หิวน้ำมะพร้าว ต้นดอกจานไงจ้ะ สูงมาก เพิ่งจะเห็นต้นที่สูงมากๆนะคะ ดอกจานสีส้มๆ ดอกทองกวาวนั่นเอง ปาคิดว่าปัจจยางฮอตตลาดบันหวยไปละค่ะ ทางนี้ก็ทางรอบหนองไปกูชาชัก เป็นร้านกาแฟ ริมหนองประจักษ์ ตรงไปนั่นก็จะเป็นโค้งบ้านโนน ซึ่งมีวุ้นบ้านโนนที่อร่อย <laughs> กินไปสองรอบละ แล้วก็ถ้าไปทางขวามือ direction ทางนั้นก็จะเป็นตลาดบ้านห้วย ซึ่งปาคิดว่าก็จะเดินไปนะคะ เพราะว่าตั้งแต่มายังไม่ได้ไปเดินตลาดบ้านห้วยเลยเดี๋ยวจะข้ามละลมกำลังเย็นนะคะตอนนี้บ่าย 3แล้วนะคะ ตรงนั้นเป็นที่เช่าจักรยาน โอ้ยเนาะ <laughs> กลางวันก็แม่นอยู่ค่ะ แต่เวลาเราเดินนี่มันบ่ได้มีคนนะคะบ่ได้มีคนเดินมาอยู่ไกลหั้นเลย มีพี่ผู้ชายเข้ามา มาถามขอตังค์แล้วก็กลัวๆนะนะคะบางทีก็เออระวังยังไง ระวังไม่ทัน เขาถามคนอื่นด้วย โอ้ย เราก็บอกว่าไม่มีนะอย่างไวเลย เขา มองกลับไปเขาถามทุกคนเลย ถามคนที่จอดรถนั่งอยู่ในรถ ถามคนที่เดิน เดินไปค่ะเดี๋ยวปาก็ข้ามถนนไปละ ก่อนจะข้ามถนนนะคะ เดินผ่านตรงนี้ได้กลิ่นหอมของดอกไม้นะคะพอมองขึ้นไปก็เห็น ต้น อะไรเอ่ย สีไม่ชัดเจนเดี๋ยวจะให้ดูดอกนะคะ ดอกนี้นะคะหอมมาก นี่มันหล่น แล้วก็มันมีก้าน ขายาวมาก แต่ปะต้องถอดแมสดมกลิ่นนี่ตกลงมาเต็มเลย หอม หอมมากเลย จนเดินผ่านแล้วแบบชะงักดูมองดูต้นนะคะว่าคือต้นอะไร ต้นมันก็จะประมาณนี้แล้วก็สูงหลายเมตรอยู่นะ หลายเมตร นี่ค่ะดอก เยอะมาก ไปต่อค่ะ จะเขินดีไหมเนี่ย ไม่มีใครเดิน <laughs> เดินคนเดียว คนอื่นก็ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ เดินคนเดียวเกือบตลอดเส้นทางที่มาเลย เดี๋ยวต้องเปิดปากกินไปเป็นระยะระยะ เดินเลียบหลังเทคนิคมานะคะ ก็เข้าสู่ ตลาด บ้านห้วย แล้วก็เห็นโรตีหอมๆ ว้าวเดินมาตั้งไกลนะโอ๊กน่ากินไหมคะ นี่มี ของหวานนี่ไม่ค่อยจะกล้าถ่ายแล้วเนี่ย อ๋อของหวานนี่ถูกใจโอ้ดอกไม้สด อุ้ย นี่ทองหยิบทองหยอดของชอบเลย อ๋อสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สีแดง100กล่องนั้น ข้าวปุ้น มะระมะระนี่มะระสวยเลย โอ้โหมะเขือม่วง ปลาร้า ปลาร้าแม่บุญล้ำโอ้โห โอ้โห กบก็มี กบเอาไหม เอาไหมคะ เอาไหม กินเผื่อกันได้ไหม ไปต่อค่ะ ไปต่อ แวะกินข้าวมันไก่นะคะ ที่นี่ร้านชื่อนครปฐมโภชนา เป็นร้านเก่าแก่ เอาช้อนลงไปลวกค่ะ โอ้โห เดินมาร้อนๆ หัวเปียกเลย มากินซุปร้อนๆอีกนะ เหมือนแจ่วกะปิเนาะ เหมือนน้ำพริกกะปิเลย จิ้มดู จำรสชาติไม่ได้แล้ว นานมากเลยไม่ได้มากินนะ อร่อยอยู่นะ บ่ายคล้อยแล้ว จะ4 โมงแล้ว แต่ขอตัวกินข้าวนะคะ เดี๋ยวค่อยไปต่อนะคะนะ กินหมดเนี่ยนะพิเศษเลย เหมือนหิวมาก <laughs> ทั้งที่จริงกินตลอด กินตลอดเวตลอดทางที่ผ่านมา น้ำมะพร้าวก็อร่อย เลือดไก่แบบนี้ที่ต่างประเทศไม่มีนะ เดินผ่านหอยแครงเมื่อกี้ แต่ไม่สะดวกซื้อเลยกระเป๋าเต็มมาก ไข่ต้ม วันนี้เลขออกแล้ว วันนี้วันที่17ไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันเป็นวันสำคัญ เลขก็เลยมาออกวันที่17 ออกเลขบ้าน ออกเลขบ้านย่า ถ้ามาเมืองไทยมันมักจะออก เลขรถไปแล้วค่ะ แต่ บ่ได้ตามมางวดที่มันผ่านมามันออกนะ แต่วันนี้บังเอิญได้ยิน ออกเลขบ้านข้างๆคือบ้านย่า ย่าที่เสียไปแล้วเลข57
ข่อยไปเบิ่งอัน แผงไม่มีผู้ใดว่า575757
ทุกรายการ45 บาทนะคะ มาสั่งพิเศษก็55 บาท
ข่อยซื้อ56สองใบนะพี่ลูก เพราะว่าเห็น
ไปต่อค่ะ ตอนอยู่ในตลาดนะคะ ของน่ะเขาจัดวางเขาทำแบบน่ากินน่ากิน ของหวานเอยผลไม้เอยอาหารเอยเขาแบบ คือ น่ากินมาก แต่ว่าก็ไม่ได้หยิบอะไรมาเลยนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกนะคะ กระเป๋าเต็มมากละ แล้ว ช่วงนี้จราจร เป็นช่วงๆนะ แต่มันเป็นซอยเล็กก็ รถไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้โห <chuckles> ปาเดินมาได้ ประมาณ น่าจะ4 กิโลได้นะคะ <chuckles> โดยประมาณ จากหนองประจักษ์ถึงหนองสิม แล้วก็ รู้สึกเหมือน <chuckles> เดินคนเดียวอะ คือผีบ้าจั่งใดบุนี่ <laughs> ย่างคนเดียวเหลียวหน้าเหลียวหลัง ไม่มีใครเดินนะ ธรรมดานะคะ มันร้อนก็ผู้ใดจะอยากย่างเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ นี่ครึ้ม ไป เดี๋ยวป้าสงสัยจะปิดคลิปแล้วค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ ที่เป็นเพื่อน กันเดินมาถึงตรงนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ